วิกฤตอุทกภัยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่เกิดขึ้นจากอิทธิพลของลมมรสุมและพายุหลายลูกติดต่อกันเข้าถล่มประเทศไทย ส่งผลกระทบต่อเนื่องเป็นบริเวณกว้างและยาวนานเป็นประวัติการณ์ โดยเฉพาะในพื้นที่ลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา มหาอุทกภัยครั้งนั้นได้สร้างความสูญเสียทั้งชีวิตทรัพย์สินของประชาชน ภาคเกษตร อุตสาหกรรม ภาคธุรกิจและบริการ ทั้งยังสั่นคลอนความเชื่อมั่นของนักลงทุนทั้งภายในและต่างประเทศอย่างรุนแรง ธนาคารโลกได้ประเมินมูลค่าความเสียหายจากพิบัติภัยน้ำท่วมในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ สูงถึง หนึ่งจุดสี่สี่ ล้านล้านบาท สำนักงานคณะกรรมการพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติพบว่า อุทกภัยยังส่งผลให้ จี ดี พี ณ ราคาประจำปีในสาขาการผลิตทางการเกษตร อุตสาหกรรม และบริการลดลงกว่า สามแสนล้านบาท ส่งผลให้เศรษฐกิจไทยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ขยายตัวเพียงร้อยละ ศูนย์จุดหนึ่ง เท่านั้น ในช่วงเวลาวิกฤตที่ผู้คนทุกภาคส่วนต้องการการเยียวยาอย่างเร่งด่วน ภาวะเศรษฐกิจของประเทศที่เริ่มถดถอยและมีความเสี่ยงต่อความเชื่อมั่นสาธารณะ รัฐบาลจำเป็นต้องมีมาตรการฟื้นฟูประเทศ ทั้งเร่งแก้ไขความเสียหาย การป้องกันภัยพิบัติที่จะเกิดขึ้นอีกทุกปี และสร้างความเชื่อมั่นในการประกอบอาชีพของประชาชนและผู้ลงทุน ยุทธศาสตร์เพื่อวางระบบการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำจึงเกิดขึ้น โดยได้น้อมนำหลักการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำอย่างยั่งยืน ตามกระแสพระราชดำริ เจ็ด ประการ คือการสร้างสมดุลระหว่างการอนุรักษ์และการพัฒนา ความสัมพันธ์ระหว่างป่า ดิน และน้ำ ภูมิสังคม การรักษาความมั่นคงทางน้ำ น้ำต้องมีที่อยู่ การระบายน้ำและการเก็บกักน้ำต้องสอดประสานกัน รวมไปถึงการพัฒนาบนพื้นฐานเดิมที่มีอยู่ ทั้ง เจ็ด ข้อคือหลักสำคัญในการจัดทำแผนแม่บทการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำอย่างยั่งยืน โดยกยน.ซึ่งประกอบด้วยผู้ทรงคุณวุฒิในระดับชาติ และสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ เพื่อเตรียมความพร้อมรับสถานการณ์ของประเทศที่กำลังเผชิญทั้งอุทกภัยและภัยแล้งที่มีความถี่และรุนแรงมากขึ้น โดยการกำหนดแนวทางแก้ไขปัญหาด้านน้ำที่เหมาะสมกับพื้นที่ โดยแบ่งเป็นสามส่วนคือ พื้นที่ต้นน้ำ พื้นที่กลางน้ำ และพื้นที่ปลายน้ำ ร่วมกับการปรับปรุงระบบวางผังเมืองให้เหมาะสมกับการระบายน้ำ การพัฒนาระบบคลังข้อมูลน้ำของประเทศ และการปรับปรุงแนวทางการบริหารจัดการน้ำ การรับมือกับสถานการณ์และการฟื้นฟูเยียวยาให้มีประสิทธิภาพ แผนแม่บทนี้ประกอบด้วย แปด แผนงานคือ หนึ่ง แผนงานฟื้นฟู อนุรักษ์ป่า และระบบนิเวศ สอง แผนงานบริหารจัดการเขื่อนเก็บน้ำหลัก สาม แผนงานฟื้นฟูและปรับปรุงประสิทธิภาพสิ่งก่อสร้างเดิม หรือตามแผนที่วางไว้ สี่ แผนงานพัฒนาคลังข้อมูล ระบบพยากรณ์และเตือนภัย ห้า แผนงานเผชิญเหตุเฉพาะพื้นที่ หก แผนงานการกำหนดพื้นที่รับน้ำนอง และมาตรการช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบ เจ็ด แผนงานปรับปรุงองค์กรเพื่อบริหารจัดการน้ำ แปด แผนงานสร้างความเข้าใจ การยอมรับ และการมีส่วนร่วมในการบริหารจัดการอุทกภัยขนาดใหญ่ของทุกภาคส่วน ภายใต้แผนแม่บทดังกล่าว ได้แบ่งเป็นแผนปฏิบัติการเพื่อบรรเทาปัญหาอุทกภัยระยะเร่งด่วน และแผนปฏิบัติการบรรเทาอุทกภัยในพื้นที่ลุ่มน้ำแบบบูรณาการและยั่งยืน โดยแผนระยะเร่งด่วนซึ่งเริ่มมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จะเป็นการบรรเทาปัญหาน้ำท่วม โดยการปรับปรุงองค์ประกอบ เช่น เขื่อน คลอง คันกั้นน้ำที่มีอยู่เดิม ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ส่วนแผนปฏิบัติการภายใต้แผนแม่บทการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำอย่างยั่งยืน จะเป็นการพัฒนาองค์ประกอบเพื่อการบริหารจัดการน้ำที่เหมาะสมเพิ่มเติมขึ้น เพื่อให้เพียงพอต่อการแก้ไขปัญหาได้อย่างยั่งยืน ทั้งนี้ กยน.ได้กำหนดแผนส่วนนี้ขึ้น โดยได้นำผลการศึกษาออกแบบเดิมของหน่วยงานที่ทำเรื่องน้ำ เช่น กรมชลประทาน กรมทรัพยากรน้ำ กรมโยธาธิการและผังเมือง กรมเจ้าท่า มาประกอบการพิจารณา โดยได้มีการแบ่งออกเป็น สิบ งานหลักหรือโมดูลตามลักษณะงาน ทั้งนี้งานในทุกโมดูลจะต้องดำเนินการแบบบูรณาการกัน เพื่อให้ทุกองค์ประกอบทำงานสอดคล้องกัน ด้วยเหตุนี้ รัฐบาลจึงจำเป็นต้องระดมความคิดจากผู้เชี่ยวชาญทุกสาขา จากผู้มีความรู้ประสบการณ์ และเคยมีผลงานการออกแบบก่อสร้างระบบบริหารจัดการทรัพยากรน้ำทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศ มาร่วมเสนอกรอบแนวคิดโครงการ หรือ Conceptual Plan แบบบูรณาการ และได้คัดเลือกข้อดีของกรอบแนวคิดต่างๆที่เสนอมา มาจัดทำเป็นโครงการเพื่อออกแบบและก่อสร้างระบบการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำอย่างยั่งยืน และระบบแก้ไขปัญหาอุทกภัยของประเทศไทยในแต่ละโมดูล ผลจากการดำเนินการพัฒนางานตามโมดูลต่างๆที่สอดคล้องกันนี้ จะเป็นไปตามยุทธศาสตร์สำคัญในการบริหารจัดการน้ำและอุทกภัยก็คือ น้ำต้องมีที่อยู่ เช่น อ่างเก็บน้ำและแก้มลิง น้ำต้องมีที่ไป โดยระบบคลองหรือทางผันน้ำ ประชาชนต้องได้รับการดูแล พื้นที่ชุมชน พื้นที่เศรษฐกิจต้องได้รับการป้องกัน พื้นที่รับน้ำต้องได้รับการดูแลอย่างเหมาะสมและเป็นธรรม ทั้งนี้โครงการทั้ง สิบ โมดูลจะดำเนินการในระดับลุ่มน้ำและครอบคลุมทุกลุ่มน้ำในประเทศ ตั้งแต่พื้นที่ต้นน้ำ กลางน้ำและปลายน้ำ โดยแบ่งออกเป็นแผนการบริหารจัดการในลุ่มน้ำเจ้าพระยา แปด ลุ่มน้ำ และในลุ่มน้ำอื่นอีก สิบเจ็ด ลุ่มน้ำ แม้ว่าสภาพปัญหา สภาพพื้นที่ และภูมิสังคมจะแตกต่างกัน แต่ทุกโครงการจะต้องดำเนินการอย่างสอดคล้องและบูรณาการกัน เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด และสามารถแก้ปัญหาอุทกภัยอย่างเป็นระบบและยั่งยืน ทั้งนี้หลังจากเริ่มงานแล้ว ทุกโครงการจะต้องมีขั้นตอนการศึกษาออกแบบก่อน โดยทุกโครงการที่จะผ่านไปถึงขั้นตอนก่อสร้าง จะต้องผ่านการศึกษาความเหมาะสม ผ่านการอนุมัติด้านผลกระทบสิ่งแวดล้อม และได้รับการยอมรับจากประชาชนก่อน การดำเนินโครงการเพื่อออกแบบและก่อสร้างระบบการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำอย่างยั่งยืน และระบบแก้ไขปัญหาอุทกภัยของประเทศไทย แบ่งออกเป็นสองพื้นที่ สิบ แผนงานหลัก หรือ สิบ โมดูล เริ่มตั้งแต่พื้นที่ต้นน้ำ ขณะที่น้ำมามากขึ้นมากขึ้นทุกปี เรากลับไม่มีพื้นที่ป่าต้นน้ำเพียงพอที่จะดูดซับน้ำไว้ตามธรรมชาติ ไม่อาจชะลอน้ำที่ไหลบ่าอย่างรุนแรงได้มากพอ งานฟื้นฟูป่าต้นน้ำถือว่าเป็นด่านแรกของการบริหารจัดการน้ำ ทั้งโครงการปลูกป่า ปลูกหญ้าแฝก ทำฝายชะลอน้ำ เพื่อให้ป่าต้นน้ำได้กลับมาทำหน้าที่เป็นต้นกำเนิดสายน้ำได้อย่างสมบูรณ์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่ต้นน้ำ สิบ จังหวัดในภาคเหนือและภาคกลางตอนบน ต้นกำเนิดของแม่น้ำปิง วัง ยม น่าน แต่ก็อย่าลืมว่า เมื่อเข้าหน้าแล้งหรือเกิดฝนทิ้งช่วง เราก็ยังประสบปัญหาภัยแล้ง น้ำขาดแคลนเป็นประจำทุกปี การเก็บสะสมน้ำจากหน้าฝนไว้ใช้ในหน้าแล้งจึงเป็นเรื่องจำเป็นอย่างยิ่ง กลไกสำคัญในการบริหารจัดการน้ำที่ยั่งยืน จึงต้องคำนึงถึงการจัดหาแหล่งกักเก็บน้ำให้เพียงพอต่อปริมาณการใช้น้ำทั้งประเทศ ดังนั้นจึงได้มีการจัดทำการสำรวจและศึกษาพื้นที่เพื่อสร้างอ่างเก็บน้ำ สิบแปด อ่าง กักเก็บน้ำ หนึ่งพันสามร้อย ล้านลูกบาศก์เมตร ครอบคลุมพื้นที่ลุ่มน้ำปิง ยม น่าน สแกกลัง ป่าสัก และอีก สาม อ่างกักเก็บน้ำ สี่ร้อยห้าสิบ ล้านลูกบาศก์เมตร ในอีก สิบเจ็ด ลุ่มน้ำ เพื่อหล่อเลี้ยงพื้นที่เกษตรกรรมในหน้าแล้ง และป้องกันน้ำท่วมในหน้าฝน ขณะเดียวกัน เมื่อน้ำจากต้นน้ำมีปริมาณมากเกินความต้องการที่จะกักเก็บไว้ ก็จะไหลลงสู่พื้นที่กลางน้ำหรือที่ลุ่ม แต่จะทำอย่างไรไม่ให้น้ำท่วมขังในที่ลุ่มอีก ไม่ว่าจะเป็นน้ำฝนจากพายุที่เข้าปีละหลายๆลูก หรือน้ำหลากจากแม่น้ำ การจัดทำผังการใช้ประโยชน์ที่ดินในพื้นที่ลุ่มน้ำอย่างเป็นระบบ เพื่อไม่ให้เกิดสิ่งกีดขวางเส้นทางไหลของน้ำจึงเป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่ง รวมทั้งการจัดทำพื้นที่ปิดล้อมและวางระบบป้องกันน้ำท่วม ไม่ให้เข้าไปท่วมขังในชุมชนเขตเศรษฐกิจหลัก กับพื้นที่สำคัญทางประวัติศาสตร์และโบราณสถาน โดยครอบคลุมพื้นที่ สามสิบ จังหวัดในลุ่มน้ำปิง วัง ยม น่าน สแกกรัง ท่าจีน ป่าสัก เจ้าพระยา และพื้นที่ สี่สิบเจ็ด จังหวัดใน สิบเจ็ด ลุ่มน้ำ หลังจากเกิดอุทกภัยครั้งใหญ่ เช่นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ไร่นาและพื้นที่ลุ่มต่ำตามธรรมชาติ จะถูกใช้เป็นพื้นที่เก็บกักน้ำหลากชั่วคราว เพื่อบรรเทาความเสียหาย มีการปรับปรุงคลองและประตูระบายน้ำเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการระบายน้ำ และส่งเสริมผลผลิตทางการเกษตร ในส่วนของลำน้ำสายหลักที่มีสภาพตื้นเขิน บางก็เป็นคอขวด ตลิ่งพัง ต้องเร่งดำเนินการปรับปรุง เพื่อระบายน้ำลงสู่อ่าวไทยได้อย่างมีประสิทธิภาพ มาดูลักษณะของพื้นที่ปลายน้ำในปัจจุบันที่เป็นอุปสรรคต่อการระบายน้ำออกสู่ทะเล ปลายน้ำคือที่ตั้งของชุมชนเมืองขนาดใหญ่ มีทั้งพื้นที่เศรษฐกิจและอุตสาหกรรมที่กำลังขยายตัว ปัญหาการเพิ่มขึ้นของระดับน้ำทะเลจากภาวะโลกร้อน ยิ่งทำให้น้ำระบายออกสู่ทะเลยากยิ่งขึ้น เหตุนี้กลไกที่มาช่วยนำน้ำออกสู่ทะเลโดยไม่ส่งผลกระทบต่อชุมชนเมือง หรือกระทบน้อยที่สุดจึงทั้งซับซ้อนและแตกต่างจากพื้นที่อื่น สำหรับลุ่มเจ้าพระยานั้น โครงการสร้างคลองผันน้ำทั้งฝั่งตะวันตก และการปรับปรุงคลองที่มีอยู่เดิมในฝั่งตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยา จะช่วยในการระบายน้ำออกสู่ทะเลอย่างรวดเร็ว ด้วยความจุการไหลอย่างน้อย หนึ่งพันห้าร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที นอกจากนี้ยังมีการเร่งระบายน้ำออกสู่อ่าวไทยด้วยการขุดลอกปรับปรุงลำน้ำต่างๆเช่นแม่น้ำแม่กลองแม่น้ำท่าจีนตอนล่างรวมทั้งการขุดคลองลัดสามแห่ง เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการระบายน้ำในพื้นที่จังหวัดนครปฐม โครงการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำอย่างยั่งยืน และระบบแก้ไขปัญหาอุทกภัยของประเทศไทยครั้งนี้จะเกิดผลสำเร็จไม่ได้เลย หากขาดเรื่องของการวางระบบคลังข้อมูลเพื่อการพยากรณ์และเตือนภัย รวมทั้งการบริหารจัดการน้ำเพื่อทำการศึกษาสำรวจออกแบบและจัดตั้งศูนย์บัญชาการเชิงยุทธศาสตร์หรือ Single Command Center และจัดทำระบบบริหารจัดการแบบรวมศูนย์ ศึกษาและพัฒนาเพิ่มประสิทธิภาพของระบบโทรมาตรในปัจจุบัน โดยการติดตั้งสถานีและอุปกรณ์โทรมาตรเพิ่มเติม รวมทั้งพัฒนาระบบสนับสนุนการตัดสินใจและระบบคลังข้อมูลในการพยากรณ์และเตือนภัยเพื่อการบริหารจัดการน้ำให้เกิดประโยชน์สูงสุด ทั้งในภาวะปกติและภาวะวิกฤตภาวะน้ำท่วมและภัยแล้ง กลไกทั้งหมดที่ร่วมคิดค้นกันขึ้นมานี้จะต้องสอดคล้องกับสภาพสิ่งแวดล้อมวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของคนและชุมชน และนี่คืองานระดับชาติที่เป็นการระดมพลังความคิดเสียสละแรงกายแรงใจของผู้คนจากทุกภาคส่วน เพื่อหาหนทางบรรเทาความเดือดร้อน ขจัดความกลัวต่อความไม่มั่นคงในชีวิตของคนส่วนรวมทั้งประเทศ เริ่มต้นกันเสียตั้งแต่วันนี้ สร้างความพร้อมโดยเร็วที่สุด เพื่อที่จะรับมือกับลมมรสุมและพายุหลายสิบลูกที่กำลังถาโถมเข้ามาตลอดทั้งปี แม้จะควบคุมภัยธรรมชาติไม่ได้แต่เราเรียนรู้ที่จะอยู่กับธรรมชาติและป้องกันความสูญเสียได้